สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Songuru มองเกมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยจะทำการวิเคราะห์คู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันวันเดอร์ส ซึ่งจะทำการแข่งขันวันอังคารที่ 29 ธันวาคมเวลาตี 3นะครับตามเวลาประเทศไทย แล้วก็เตะที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด สถิติในการพบกันของทั้งสองทีมครับพบกันทั้งหมด 88 ครั้ง ฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยสามารถชนะไป 40 ครั้ง เสมอ 17 ครั้ง แพ้ 31 ครั้ง สถิติ Head to Head 6 นัดหลังสุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ 1 ครั้ง เสมอ 3 ครั้ง แพ้ 2 ครั้ง ตอนนี้เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 4 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก สำหรับผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 5 นัดหลังสุดครับ ชนะ 3 นัด เสมอ 2 นัด ยิงได้ 14 ประตู เสียไป 7 ประตู สำหรับปีนี้ลงเตะในบ้าน 7 นัด ชนะ 2 นัด เสมอ 2 นัด แพ้ 3 นัด ยิงได้ 9 ประตู เสียไปทั้งหมด 12 ประตู เก็บได้ 8 คะแนน เรามาดูข้อมูลฝั่งของวูฟแฮมตันครับผู้มาเยือน ตอนนี้วูฟแฮมตันเองเนี่ยอยู่อันดับที่ 11 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก สำหรับผลงาน 5 นัดหลังสุดครับ ชนะ 1 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 3 นัด ยิงได้ 5 ประตู เสียไปทั้งหมด 8 ประตูสำหรับปีนี้วูฟแฮมตันเล่นเป็นทีมเยือน 7 นัด ชนะ 3 นัด แพ้ 4 นัด ยิงได้ 6 ประตู เสียไปทั้งหมด 12 ประตู สำหรับข้อมูลที่น่าสนใจครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดที่แล้วออกไปนอกบ้านเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้2-2 นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างโซชาเนี่ยน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ 4-2-3-1 โดยให้สกอตแม็กโทมิเน่แล้วก็เฟรสเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ ส่วนบรูโน่เฟร์นันเดสมาคาเรสฟอร์ดแล้วก็มิสันกรีนวูดจะเล่นเป็นกองกลาง หาจังหวะในการเปิดบอลให้กับอีดิสันคาวานี่กองหน้าของทีมในการลุ้นทำประตู ส่วนข้อมูลผู้มาเยือนครับวูฟแฮมตันนัดที่แล้วลงเตะในบ้านเสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์1-1 นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างนูโน่ เอสปริโตซานโตน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ 4-2-3-1 โดยเอาชูเอามูตินโญ่ รูเบนเนเวสลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ ส่วนอาดามาตราโอเล่ เลอันเดอร์เดนดองเกอร์แล้วก็ดานิเอลพูเดนเนี่ยจะเล่นเป็นกองกลาง หาจังหวะในการเปิดบอลให้กับเปโรเนโตจะเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าของทีมในการลุ้นยิงประตู สำหรับรูปแบบเกมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการ 3 คะแนนเต็มอย่างปฏิเสธไม่ได้เพื่อลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีนี้ทำให้ต้องเปิดเกมบุกเข้าใส่วูฟแฮมตันที่มาเยือน โดยให้บรูโน่เฟร์นันเดสยังคงเป็นนักเตะคนสำคัญในการทำเกมบุกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนวูฟแฮมตันทีมที่มาเยือนนะครับน่าจะเน้นเกมตั้งรับและหาจังหวะโต้กลับเร็วและหาจังหวะในการเปิดบอลยาวให้กับอดามาตราโอเล่ที่มีความเร็วในการเลี้ยงบอลและหาจังหวะในการกระชากบอลไปยิงประตูเองนัดนี้เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเกมรุกที่รวดเร็วแม่นยำน่าจะบดเอาชนะวูฟแฮมตันไปได้อย่างสนุกนะครับ